สวัสดีครับอยู่ในช่อง Theycallmepete นะครับผมวันนี้เราจะทำการมา test ชาร์จแบตเจ้า Samsung Galaxy A10s นะครับ อ้าวเฮ้ยฟิล์มแตกยังไงอะ เดี๋ยวค่อยดูแล้วกันนะซึ่งนะครับวันนี้เราจะมารีวิวเจ้า Galaxy ไม่รีวิว มา test ชาร์จเจ้า Galaxy A10s นะซึ่ง เครื่องนี้นะครับแบตอยู่ที่ 4,000 มิลลิแอม นะถ้าจะไม่ผิด 4,000 มิลลิแอมมาถูกแล้วนะครับซึ่ง เครื่องนี้เราจะมาทำการ test ชาร์จกันว่ามันใช้เวลาชาร์จกันกี่ชั่วโมงนะครับ ใช้เวลาชาร์จกันกี่ชั่วโมงเนาะเพราะว่า โทรศัพท์ A10 ที่เราเคยรีวิวไปเนี่ย มันชาร์จตั้ง3ชั่วโมงและเครื่องเนี่ย ไม่รู้เท่าไหร่เพราะว่าแบตเครื่องนี้เยอะกว่าด้วยนะครับตอนนี้สงสัยอย่างนึงทำไมฟิล์มแตกเฉยดู นี่ แต่คาดว่าเมื่อกี้นี้โกโปรน่าจะตกไปใส่ ตัวฟิล์มนะฟิล์มเลยแตกนะครับ แต่จอก็ยังปกตินะจอไม่มีรอยนะครับ ว่าฟิล์มแตกเฉยเลย <laughs> นะครับผมหัวชาร์จที่เขาให้มาเป็น5โวลต์ 1.55A นะ ก็เอากันง่ายๆว่าไม่ถึง10วัตต์นั่นเองนะครับ <laughs> ไม่ถึง10วัตต์เนาะ ไอหัวชาร์จอันนี้น่าจะชาร์จนานอยู่พอสมควรแหละไออันที่แล้วก็5วัตต์ไออันนี้ไม่ถึง10วัตต์นะ โอเคนะครับ เอาใส่ชาร์จแล้วเอาใส่ชาร์จเลยดีกว่าเนาะ นี่นะครับ แต่รู้สึกว่าครั้งนี้งานหัวชาร์จนี่ค่อนข้างที่จะไม่ดีเลยนะครับเนี่ย ไม่มีซีลไม่เป็นไรแต่แบบ คือมันสู้รุ่นเก่าๆไม่ได้รุ่นเก่าๆซัมซุงทำหัวชาร์จได้ดีกว่านี้นะเนี่ย อันนี้มีรอยของพลาสติกเนี่ยที่แบบเชื่อมติดกันนะดูดิ ตัวท็อปไม่มีนะอย่าง ตัวท็อปจะไม่ค่อยเห็นนะครับเอา อันนี้ละกันอันนี้เป็นหัวชาร์จ15วัตต์นะครับของซัมซุงอันนี้เป็นของตัวท็อป เนี่ยอดีตตัวท็อปนะ เห็นไหมมันจะเห็นรอยน้อยกว่านะครับอันนี้มันเห็นน่าเกลียดเลย นะครับผม มา test ชาร์จกันเลยดีกว่าเนาะ นี่นะครับ อันนี้ยังเป็นพอร์ตไมโคร USB อยู่นะ ในการ test ชาร์จครั้งนี้เราใช้หัวชาร์จจากในกล่องนะครับ เพื่อทำการทดสอบเนาะ เพราะว่าคนซื้อไปเขาน่าจะใช้หัวชาร์จจากในกล่องหมดแหละ ยกเว้นผม ผมจะไม่เคยใช้เลย ถ้าสังเกตดูนะครับ ถ้าแบบ ผมไม่เคยแกะมาใช้เลย สังเกตในวันนี้แค่แกะแค่ซีลนะครับผม ซึ่งลืมบอกไปว่าเราได้ทำการใช้แบตเจ้า A10s แบตเตอรี่ใช้อย่างหมด เกลี้ยงเลยนะครับ เนี่ยเปิดเครื่องไม่ติดแล้วนะ ดับแล้วนะครับนี่ โอเคเรามา test กันเลยเนาะ 1 2 ถ้าผมจะกดสวิตช์นะครับ แล้วก็เริ่มนับ ตอนที่แบตเข้าเครื่องเนาะ1 2 3แบตเข้าเครื่องยัง กดก่อนแล้วครับ อ๋อนับใหม่ตืด เสียบปลั๊กไม่แน่น1 2 3กดเริ่มนับแล้วนะครับ นี่ เราใช้ iPod บูด้วยนะ แบตอยู่ 87% นะครับ เห็นนะ เหลือ 0% นะครับผม โอเค อีก 10 นาทีเจอกันครับ ตอนนี้นะครับผมแบตก็ ตอนนี้นะครับก็ถึง 10 นาทีแล้วนะครับผมลองดูกันว่า 10 นาทีขึ้นไปกี่เปอร์เซ็นต์นะ 10 นาทีขึ้นไป 6% นะว่า 6 นาทีขึ้นไป 6% นะครับผมแบบ10 นาทีขึ้นไป 6% เนาะโอ้โห ดูทรงชาร์จถึง 3 ชั่วโมงแน่เครื่องนี้ผมว่าผมจำเพราะโทรศัพท์เครื่องแรกที่ผมทำการทดสอบชาร์จเนี่ยจะเป็น Galaxy A10 ซึ่ง A10 เครื่องนั้นอะ ชาร์จ 3 ชั่วโมงไอ้เครื่องเนี้ย มันน่าจะ 8 วัตต์เองมั้ง โดยประมาณน่าจะ 8 วัตต์นะไม่ถึง 10 วัตต์แน่นอนนะครับ เนี่ยแค่นี้เองนานเลยคิดว่านานแน่นอนนะครับผมโอเคอีก 30 นาทีเจอกันครับ ตอนนี้นะครับก็ผ่านไปแล้วนะ30 นาทีนะครับผม โอเคเรามาดูกันเนาะ30 นาทีขึ้นไป 19% นะครับโอ้โหนานมากนะถ้าถามว่าใช้ทั้งวันได้ไหม ก็บอกตรงๆว่ามันไม่ได้ใช้ทั้งวันยังไงก็ไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะว่าตัว 19% เนี่ยโทรเข้าโทรออกผมว่าทั้งวันก็ไม่ได้เนาะ <laughs> โอเคแล้วอีก1ชั่วโมงเจอกันอีก1ชั่วโมงเจอกันครับผม ตอนนี้นะครับก็ผ่านมาแล้วนะ 1 ชั่วโมงนะครับผม โอเคเรามาดูตัวเครื่องกันเลยนะว่าแบต ขึ้นไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ โอ้1 ชั่วโมง 38% ถามว่าใช้ทั้งวันได้ไหม ยังไงก็ไม่ได้อยู่แล้วนะ เพราะ 38% เนี่ย มันยังไงอะแค่โทรเข้าโทรออกอะก็ไม่ไหวไม่ได้อยู่แล้วเนาะ นี่ดึกแค่1ชั่วโมงนี่1 ชั่วโมง 38%อะ โอ้ไม่อยากนึกเลยว่าต้องชาร์จกี่ชั่วโมง ผมว่าถึง 3 ชั่วโมงแน่ นะครับ เพราะว่าผมอ้างอิงจากเครื่องที่ผมเคยรีวิวมาก่อนหน้านี้คือ A10 ไม่ก่อนหน้านี้ปีที่แล้วอ่ะ A10 ชาร์จ 3 ชั่วโมงนะครับ เครื่องนี้ผมคิดว่าน่าจะชาร์จ 3 ชั่วโมงเหมือนกันแหละ โอเค เราลองมาดูกันเลยเนาะว่าต่อจากเนี้ยแบตเต็มเนี่ยใช้เวลาชาร์จกันกี่ชั่วโมงนะ โอเค ไปดูกันเลย ตอนนี้แบตก็ขึ้นมาที่ 99% แล้วนะครับผม เห็นนะผมบอกแล้วว่ายังไงอ่ะ มันต้องถึง 3 ชั่วโมงแน่ๆนะครับ แล้วตอนนี้2 ชั่วโมง 49 แล้ว เนี่ยแบตขึ้นมา 99% โอเค เดี๋ยวเราทำแลบต่อกันเลยแล้วกันเนาะ จนกว่ามันจะขึ้น 100% เดี๋ยวถึง 100% เราไปเจอกันอีกทีนึงเนาะ โอเค time lapse มา ตอนนี้ 100% แล้วนะครับ แบตของเจ้า Galaxy A10s เนาะ ซึ่ง แบตใช้เวลาชาร์จทั้งหมด 2 ชั่วโมง 55 นาที 31 วินาทีนะครับ ซึ่งคลิปนี้ เวลาชาร์จผมอ้างอิงจากที่ผมเจอจริงๆ ตอนที่ผม test นะครับผม ซึ่งคนอื่นอาจจะชาร์จได้ 3 ชั่วโมงก็ได้ คนอื่นอาจจะชาร์จได้ 5 ชั่วโมง 50 ก็ได้ แล้วแต่ จำนวนไฟแล้วก็แบบจังหวะนะครับ แต่จังหวะที่ผมชาร์จครั้งเนี้ยมันได้ 2 ชั่วโมง 55 นาทีเนาะ นี่นะครับ แบตอยู่ 100% นะ นี่ 2 ชั่วโมง 55 นาที 31 วินะครับ ซึ่งหัวชาร์จ อันนี้ถือว่าชาร์จเร็วกว่าเก่าเยอะนะครับ กว่าอันเก่า Samsung Galaxy A10 นะแบตมันอยู่ 5,400 มิลลิแอมป์นะครับ แต่ A10s แบตอยู่ 4,000 มิลลิแอมป์อันนี้ถือว่าพัฒนาขึ้นเยอะนะครับ เพราะว่าอันเก่าอ่ะ ถ้าจำไม่ผิดชาร์จได้ 3 ชั่วโมง 2 นาที โดยประมาณถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ง่ายๆตีกลมๆสัก3ชั่วโมงแล้วกันในเครื่องเก่านะครับ A10 ตัวเก่านะ ซึ่ง A10s ทำได้ดีขึ้นนะ ชาร์จได้เร็วกว่าเดิมนะ ชาร์จได้ยังอยู่ภายใน 2 ชั่วโมงอยู่นะครับผมคือ 2 ชั่วโมง 55 นาทีเนาะ กับแบตที่จำนวนแบตที่เพิ่มขึ้นมาเป็น 4,000 มิลลิแอมป์นะ ก็แง่แหละ มันเพิ่มมาเพิ่มจาก 5 โวลต์ 1A เป็น 5 โวลต์ 1.55A นะครับ ก็ไม่ถึง 10 วัตต์นะ ถือว่าชาร์จเร็วนะ โอเค แล้วมาเปิดเครื่องกันเลยดีกว่าเนาะ นี่ประเด็นคือตอนที่เทเนี่ยตอนก่อนถ่ายเนี่ยกล้องมันตกไปที่ตัวเครื่องเนาะ จนตัวเครื่องฟิล์มที่ผมมาสาดติดก็แตกเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะ นี่มันจะเห็นหัวชาร์จนี้ชาร์จ GoPro นะครับ นี่ ติดแล้วนะครับ ติดแล้วนะครับนี่ คือผมงงว่าทำไมซัมซุงรุ่นใหม่ๆมันต้องมีเขียนอย่างนี้ด้วย โทรศัพท์กำลังเริ่มต้นใช้งาน คือไม่รู้ว่าทำไมมันไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนคือเปิดเครื่องติดเลย สมัยนี้คือต้องรอ คือแบบ น่าหงุดหงิดนะ มันเป็นตั้งแต่ A10 แล้ว แล้วก็โน้ต แล้วก็ตามมันด้วยโน้ต10 โน้ตนู่นนั่นนี่นะครับผม โน้ต10 ก็เป็นนะ ไม่แปลกนะครับ นี่ อันนี้เราใช้กันจริงจังนะ ลองดูจากประวัติการโทรเข้าโทรออกนะครับ นี่เนาะ เห็นนะ เราใช้กันจริงจังเนี่ย แอปเกมนะครับ ที่เราเทสเนาะ นี่ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ฮิฮิ อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆนี่นะ ฮิฮิ A30 กับ A10s นี่คล้ายๆกันเนาะ <laughs> นี่ โอเค ไปละ บ๊ายบาย